วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะสสน่าน พรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมใหญ่วิสามัญพรรคเพื่อไทย เพื่อเลือกคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า ในที่ประชุมจะมีการเสนอชื่อคนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคให้กับสมาชิกเลือก หลังจากนั้นหัวหน้าพรรคจะเสนอชื่อรองหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารที่เหลือ เพื่อให้สมาชิกเป็นผู้เลือกต่อค่ะ เมื่อถามว่าในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคอยากฝากอะไรถึงหัวหน้าพรรคคนใหม่หรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า การทำหน้าที่ของหัวหน้าพรรคต้องมุ่งไปที่พี่น้องประชาชนว่าพี่น้องประชาชนจะมอบอำนาจให้พรรคเพื่อไทยได้หรือไม่ ได้อย่างไร หรือมากน้อยขนาดไหน และการที่จะขอให้พี่น้องประชาชนมอบอำนาจให้ ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมาย สำคัญที่สุดคือต้องคำนึงถึงการมีส่วนร่วมค่ะพรรคจะเป็นพรรคของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนต้องมีส่วนร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาเป็นสมาชิก เป็นผู้สนับสนุนโดยไม่เป็นสมาชิก หรือเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง กรรมการบริหาร ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ฉะนั้นหัวหน้าพรรคคนใหม่จะต้องดำเนินการตามที่พรรคมีวัตถุประสงค์ไว้ และขณะนี้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศชาติ พรรคเองก็ต้องทำหน้าที่ที่จะสะท้อน คือการบริหารงานของพรรคเพื่อไทยในฐานะคณะรัฐมนตรี เพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ส่วนจะเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยหรือไม่นั้น นายแพทย์ชลน่านระบุว่าต้องรอวันพรุ่งนี้ เรามีความคาดหวังและเชื่อมั่นว่าจะเป็นไปตามนั้น เพราะนางสาวแพทองธาร เท่าที่ทำงานทางการเมืองมา ก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีคุณสมบัติ มีความพร้อม และที่สำคัญคือ นางสาวแพทองธารจะเป็นศูนย์กลางทางจิตใจที่แข็งที่สุด รวมถึงเป็นที่ยอมรับของสมาชิก ฉะนั้นหากเป็นนางสาวแพทองธาร พรรคเพื่อไทยน่าจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดดได้ และตอบสนองวัตถุประสงค์ได้อย่างชัดเจนค่ะ